เพิ่งเห็นคุณรัตติกรนะครับประชดตัวเองเยอะมากเมื่อกี้นี้ ประชดตัวเองถึงบ้านเมืองเลยนะ ก็ขอร่วมนิดหนึ่งนะครับก่อนจะผ่านไปประเด็นที่คุณบาสว่าเนี่ย ก็ได้ไม่ได้ฟังในรายละเอียดนะครับแต่ติดตามข่าว ก็วันนั้นเท่าที่ดูในทีวีหรือเห็นข่าวเนี่ยนะครับ นอกจากรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วก็มีอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นะครับอาจารย์สมคิดเลิศไพฑูรย์ก็อยู่ด้วย นางยูอีออยยูอีอ๋อยหรืออะไรเนี่ยนะไม่ผมภาษามันเขียนอย่างนั้นจริงๆนะโทษนะเพราะฉะนั้นเรียกสั้นๆว่าเป็นที่ชัดเจนว่าคุณอีออยแล้วกันนะ หรืออีอ๋อยดี คุณอีอะไรก็แล้วแต่นะเดี๋ยวเรียกเขาผิดเขาถูกนะครับก็ไป เดี๋ยวจะถูกกล่าวหาอีกเพราะว่าเขาบอกแล้วว่าในเวทีพันธมิตรเนี่ย ปรากฏว่าพูดถึงรัฐบาลแค่ 20% แต่พูดถึงคุณเซนแค่ 80% มันว่าอย่างนั้นเลยนะ
นี่คุณเซนเขาบ่นมาใช่ไหม
คุณเซนบ่นมาใช่ไหม
บ่นมาบอกเวทีเราเนี่ยว่าเขามากกว่ารัฐบาล
แต่ว่าคุณเซนลืมพูดไปอีกมุมหนึ่งบอกว่าในเวทีรัฐบาลก็ด่าพันธมิตร 80% พูดถึงคุณเซนไม่ถึง 20% ด้วยซ้ำ ก็พี่น้องครับคงไม่แปลกใจนะครับว่าสิ่งที่เอกอัครราชทูตของเขมรพูดอย่างนั้น เพราะว่าถ้าเขาบอกว่านะครับ นักศึกษาธรรมศาสตร์ จะพูดถึงนายกรัฐมนตรีเหมือนในบ้านเขาก็ต้องบอกว่าสมเด็จฮุนเซนจงเจริญ สมเด็จฮุนเซนจงอายุยืนหมื่นปี สมเด็จฮุนเซนจงเป็นสมเด็จของพวกเราตลอดไปทุกชาติตลอดไปนะ นั่นคือถ้าบรรยากาศ นะครับของการล้อการเมืองหรือบรรยากาศที่แสดงความคิดเห็นของนักศึกษาในเขมรก็ต้องเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ แต่ที่แปลกตรงที่ว่า เมื่อคนในเขมรเนี่ยเอาบรรยากาศอย่างนั้นมาพูดในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ต่อหน้ารัฐมนตรีต่างประเทศต่อหน้าที่การบดีนี่เรื่องแปลก นั่งกันเฉยอยู่ได้อย่างไร ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าการศึกษาในประเทศไทยเนี่ยมันพัฒนามากกว่าบ้านเมืองคุณไม่รู้กี่ร้อยเท่า นี่เป็นสิทธิเสรีภาพของคนที่มีการศึกษาเขาจะคิดอย่างไรเห็นอย่างไรในบ้านเมืองมีสิทธิเสรีภาพทำได้แม้กระทั่งรองนายกรัฐมนตรี แต่กลับเป็นไปว่าพี่น้องครับมีประชาชนที่เข้าร่วมอดลนทนฟังไม่ได้ก็ออกมาประท้วงกลายเป็นคุณยายอายุมากผู้สูงอายุสวคนหนึ่ง ซึ่งผมไม่ทราบว่าสวคนนั้นคือใครนั่งอยู่ในนี้ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ถ้ารู้อย่างนี้ไปตั้งนานแล้วใช่ไหมเต็มห้องประชุมแล้ววันนั้นเนี่ยใช่ไม่ใช่พี่น้อง <laughs> อ๋อไปแล้วไปแล้ว อ้าวทีนี้มาเรื่องที่รู้สึกว่า ทั้งสองท่านนะพี่กรถามตั้งแต่คุณสุร ตั้งแต่พี่จิ๊บนะ คุณ สุรวิชัยพี่ชัยวัฒน์นะมาถึงอาจารย์ปุ๊นะครับก็ยังไม่ได้พูดกันมากนัก เอาว่าเรื่องพระราชบัญญัติความมั่นคงที่รัฐบาลให้เป็นของขวัญกับพี่น้องของขวัญหลังตรุษจีนมานิดหนึ่ง นะเมื่อวานนี้ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงโดยสาระของกฎหมายนี่พี่น้องผมจะ ให้พี่น้องดูนิดหนึ่งนะครับ ปรากฏว่ามีในมาตรา 18 บอกว่าให้เจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องปฏิบัติการหรืองดเว้นการปฏิบัติการอย่างใดอย่างหนึ่ง ข้อ 2 ห้ามเข้าหรือออกจากบริเวณพื้นที่อาคารสถานที่ที่หวงในห้วงเวลาที่ปฏิบัติการเว้นแต่เราได้รับอนุญาตห้ามออกนอกเคหสถานห้ามนำอาวุธออกนอกเคหสถานห้ามใช้เส้นทางคมนาคมใช้ยานพาหนะตามที่และกำหนดให้บุคคลนะครับงดเว้นปฏิบัติการอย่างใดอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์แต่มีข้อผนวกตอนท้ายบอกว่าต้องไม่รบกวนสร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งสิ้นคุณทำอะไรทำเลยอย่ามารบกวนพี่น้องที่มัคควานกันแล้วกัน พระราชบัญญัตินี้พี่น้องครับยังมีข้อกำหนดที่อ่อนกว่าพระราชบัญญัติฉุกเฉินในสถานการณ์ฉุกเฉินจำได้ไหมครับที่เขาขอยึดพื้นที่เสื้อแดง ประกาศออกมาแล้วปรากฏว่ากำหนดเขตพื้นที่รอบประตูน้ำหมดเลย แต่ปรากฏว่าพี่น้องครับ ปรากฏประกาศทั่วประเทศด้วยนะ โอ้โหเขามาขนนะขน M16 ไม่ว่า นะครับขน RPG ก็ไม่เห็น แค่นั้นยังไม่พอขนไม้ไผ่เต็มคันรถ10ล้อมาไม่รู้กี่คันรถ10ล้อก็ไม่รู้ไม่เห็นตลอดเลย เพราะฉะนั้นพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากจะรู้ว่าบ้านนี้เมืองนี้นะครับไม่มีสองมาตรฐานพี่น้องครับไม่ต้องเอาไม้ลวกยาวขนาดเขาหรอกเอาไม้ตะเกียบเหลาปลายแหลมนิดนึงถือคนละอันมาใช้เป็นมือตบชั่วคราวพี่น้องครับก็ข่มขวัญรัฐบาลพอแล้ว เพราะฉะนั้นพี่น้องโดยเนื้อหาสาระของกฎหมายผมเรียนอย่างนี้ครับว่านะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลที่จะพยายาม แต่ผมเชื่อว่านะครับพลังของพี่น้องประชาชนที่ออกมาแสดงความตั้งใจในการที่จะปกป้องรักษาผลประโยชน์ของบ้านเมืองเนี่ยจะทำให้คนไม่เพียงแต่คนไทยแต่คนทั้งโลกจะได้เห็นเพราะวันนี้เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับสถานการณ์ที่ผมบอกว่าเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับพี่น้องครับขออนุญาตต่อมาอีกนิดหนึ่ง เวทีนี้ในเกือบทุกรายการในเกือบหลายๆรายการได้พูดถึงกันไปเยอะพอสมควรว่านะครับวันที่ 4 กุมภาพันธ์ คือวันที่รัฐมนตรีต่างประเทศของไทยกับรัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชากำลังเจรจากันอยู่ เจรจากันเรื่องเขตแดน เจรจากันเรื่องการกำลังนำทหารเข้ามาในชายแดนระหว่างประเทศทั้งสองเจรจากันอยู่ว่าเราจะระงับไม่ให้เกิดเหตุนะครับอันไม่พึงปรารถนาของการยิงกันการสู้รบกันได้อย่างไร ปรากฏว่าไอการเจรจานั้นเจรจาก็เจรจาไปฮุนเซนบอกกูยิงใส่มึงก่อนเลยตอนบ่าย 3 โมงเย็นพี่น้อง
ที่ท่านนั่งเจรจาอยู่
หรือนั่นมันยิงกันตรงนี้นะ
ไอ้ยิงมันไม่ยิงธรรมดาพี่น้องครับถ้ามันยิงกันไปที่ค่ายทหารนะครับกองทัพภาคที่ 2แม่ทัพบอกว่าถ้าอย่างนี้มายอมพร้อมจะยิงตอบโต้แต่มาพี่น้องครับ ผมกำลังจะออกมอม้าเลยนะ แต่มันยิงเข้าไปที่หมู่บ้านยิงไปที่โรงเรียนยิงไปที่พักอาศัยของชาวบ้านพี่น้องครับหมู่บ้านภูมิสลอนมีประชาชนประมาณ 2,300 คน500 กว่าครอบครัวมันยิงไปเกือบทุกหลังคาเรือนเลย แล้วจุดที่ยิงพี่น้องวันนี้ก็ปรากฏชัดแล้ว ว่าสถานที่ที่ยิงที่มันบอกว่าคือมรดกโลกที่มันขอกับสหประชาชาติขอกับคนทั่วโลกเนี่ยครับ พี่น้องเห็นแล้วใช่ไหมครับรูปเมื่อเช้า นอนกอด RPG อยู่บนเขาพระวิหาร นะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเวลานี้ แค่นั้นพี่น้องยังไม่พอ สิ่งที่ผมอยากจะให้พี่น้องได้เห็นต่อไปก็คือว่า ชาวบ้านเองนะครับครูบุญรวมเนี่ยบอกว่ามันเหมือนกับการจงใจจะฆ่าพลเรือน ยิงใส่ประชาชนชาวบ้านเต็มๆพวกเขาหลบในหลุมหลบภัยแล้วก็ยังต้องเสียชีวิต แต่พี่น้องครับเขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นภาวะสงคราม แล้วได้ยินเสียงมาจากฝ่ายโน้น เราถึงได้ตอบโต้ แต่หลังจากนั้นพี่น้องเกิดอะไรขึ้นอีกพี่น้องตามดูนะ น่าสนใจมากว่าพอวันที่ 4ยิงกันวันที่ 5ยิงต่อวันที่ 6ไอฮุนเซนมันทำหนังสือนะครับถึงนางมาเรียซึ่งเป็นประธานมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเขาพูดว่าไงครับ เขาบอกว่าประเทศไทยยิงเขาเนี่ยนะตั้งแต่วันแรกแล้วก็ยิงไปที่ปราสาทพระวิหารนั่นมันว่างั้น ตอแหล อ๋อ คุณเซนฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย รู้นะ ถ้าไม่รู้ฝากคุณอีออยไปบอกด้วยว่าตอแหลแปลว่าอะไรเพราะอีออยพูดภาษาไทยได้ พี่น้องแค่นั้นยังไม่พอ ในหนังสือฉบับนั้นนะครับ บอกว่าการที่ไทยโจมตีกัมพูชาถือเป็นการละเมิดกฎบัตรสหประชาชาติ มีเจตนาลุกลานอย่างรุนแรงและสุดโต่งของไทยจึงเรียกร้องมายังนางมาเรียให้เรียกประชุมคณะมนตรีความมั่นคงด่วน เพื่อยับยั้งการลุกลานของไทยนี่หนังสือของเขานะชัดเจน ดุดัน แล้วบอกว่ายินดีเป็นอย่างยิ่งหากนางมาเรียจะส่งจดหมายฉบับนี้เวียนไปยังหมู่สมาชิกของคณะมนตรีความมั่นคง นั่นของเขาแล้วมันก็จบลงด้วยว่าอย่างเป็นทางการ ประเทศไทยโดยนายอภิสิทธิ์นายกสิทธิ์ทนไม่ได้พี่น้องครับก็ตอบโต้วันรุ่งขึ้นทันทีเลยนะครับบอกว่าเราไม่ทันก็ได้ไง พอเขาลุกวันที่6เราไปวันที่7ตามด้วยแต่ตามแบบไหนพี่น้องดูมาตามมาดูนะ ตามมาดูหน่อย โอ้โหเล่าเลยนะบอกเมื่อวันที่4ตอนบ่าย 3:20นะนี่ในหนังสือเลยนะครับนี่ผมไม่ได้อ้างเองนะ ในจดหมายที่ทำถึงสหประชาชาติเลยนะครับ บอกว่าทหารกัมพูชาเปิดฉากโจมตีค่ายทหารกองทัพไทยที่ภูมะเขือนั่นไล่มาต่อเลยวันที่ต่อมาทำอะไรวันที่5ทำอะไรวันที่6ทำอะไรเสร็จแล้วก็มาตอบว่ามาบอกว่าทางการไทยประท้วงอย่างรุนแรงต่อกรณีโจมตีของกัมพูชามายังฝั่งไทยอย่างต่อเนื่องโดยปราศจากการยั่วยุใดๆแล้วก็มาบอกว่าในข้อ6นะ ข้อ6บอกว่า ทั้งสองประเทศมีความตั้งใจดีและพร้อมจะทำงานร่วมกันกับกัมพูชา ไปเสือกนี่ผมขออนุญาตพี่น้องครับไปเสือกรู้แทนกัมพูชาได้ยังไงบอกว่าเราทั้งสองประเทศพร้อมจะทำงานร่วมกับกัมพูชากัมพูชามันบอกว่ากูนี่นะบอกกำลังบอกมึงว่ามึงเนี่ยยิงประเทศกัมพูชาก่อนฆ่าคนกัมพูชาด้วยทำลายเขาพระวิหารด้วยแต่นี่